ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได
เฮ้ย
เอางานบังหน้าแม่นบ
ดังดัง
่ เอ้ย
หลานตื่น
กะสิอินโพด
เอาใจพี่น้องวัยรุ่นไปแล้วเอาใจอีแม่ผู้นางเงื้อหนาเวทีจักหน่อยเนี่ยบัดนี้เพิ่นอยากฟังเพลงนั้นไหมลูก
เอาใจ เพลงไหน
เพลงไหนก่อนคะ
โลกของเพิง
โลกของเธอ
โลกของเพิง
เอาบอก
เพิงพะนะโอ้
โลกของพึ่งลองอีแม่สู้ฟังจักหน่อยในลูก
โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน
โลกของพึ่งครับ
ขอบคุณค่ะฮะ
อีหลา มีอีกเพลงหนึ่ง
ไม่ยังโลกของแตนติบันนี้
ว่าหันเอาใจผู้เฒ่าแล้ว
เอาใจไผบัน
เอาใจวัยรุ่น อัดหูจากบาทเนี่ยเร็วอัดหูจากบาทเนี่ยอัดหูก่อน เอาใจวัยรุ่นหีเขี้ยวจากบาทได้ล่ะเอ้ย เปิดได้แล้วค่ะ
เปิดได้แล้วหลานไม่ได้ยินหรอกว่าย่าพูด
หลานไม่ได้ยิน
ว่าพูดว่าหีเคียวหลานไม่ได้ยิน
ได้ยินค่ะ ได้ยินตอนยายสาวมาพูด
เอาสิ อยากอายหลานด้วยวะ
หนึ่งสองสาม
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได
เฮ้ย
เอางานบังหน้าแม่นบ
ดังดัง
่ เอ้ย
หลานตื่น
กะสิอินโพด
เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม ขอโทษค่ะย่าอินไลน์ค่ะ
ตัวแฟนมาจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบอ หรือเอายังน้อบางใจ ถ้าบอละตูนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ
สวดสวดจักบาทนะครับ